สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับรายการภาษาจีนของหนู
让你的ภาษาจีน有很高的提高。
ครับ เป็นรายการที่เราจะมาสอนภาษาจีนให้กับเพื่อนๆทุกคนใช้ในชีวิตประจำวัน โดยที่ภาษาจีนของเราเนี่ยไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนนี่คือคอนเซ็ปต์ของรายการเรา วันนี้เรามาอยู่กันกับสุดหล่อคนนี้เลยพี่เฉิน
สวัสดีครับ
ครับผมพี่เฉินเนี่ยเป็นคน
我来自中国沈阳啊，我ผมเป็นคนอีสานของเมืองจีน
อีสาน เออ เป็นคน อีสานนั่นเองก็คือคนตงแปะก็คือคนอีสานพี่เฉินพี่เฉินมาจากเซินหยาง
ใช่ ลองไป
วันนี้เนี่ยเรามากับพี่เฉินพี่เฉินมีคำว่าอะไรมาฝากเพื่อนๆทางเพจของเราบ้างครับ
คำนี้นะภาษาจีนเรียกว่า臭美
คำว่า臭美ซึ่งมีความหมายแปลว่า คนคนนี้เป็นคนที่รู้สึกว่าเอ่อหลงตัวเอง แล้วก็พวกที่รู้สึกว่าตัวเองดูดี หรือว่าคิดไปเองทำในสิ่งที่ จริง ๆ แล้วหน้าตาอย่างเงี้ยไม่น่าทำหรืออะไรอย่างงี้คำว่าโชกับคำว่าเหม่ในภาษาไทยมีคำหมายว่าอะไรครับ
ใช่ใช่那臭ในภาษาไทยก็คือเหม็นเนาะแต่ว่าเหม็นนะในภาษาไทยคือสวยถ้าเหม็นกับสวยอยู่ด้วยกันอยู่ได้ยังไงอ่ะใช่ไหมเออแต่ว่าในภาษาจีนใช้ยังไงนะจริงๆใช้ภาษาไทยอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องยกตัวอะไรยกตัวอย่างอ่ะใช่
อืม อืม เออ ใช่ ยกตัวอย่างให้ดูอ่ะ พี่เฉินยกตัวอย่างให้ดูหน่อย
เขารู้ ยกตัวอย่างเช่นโอ้ยคนถ่ายกล้องโอ้ยโคตรสวยเลยเขาแฟนเป็นขาวเป็นแฟนได้ไหมอ่ะ
ขอเป็นแฟน เออ ขอ ขอตากล้องเป็นแฟนแล้ว
可以做我的女朋友吗？
ไม่ได้ 别臭美了你。
臭美เนี่ยว่ามาแล้ว
อันนี้ก็คือการใช้นั่นเองก็คือใช้ว่า别臭美了คือในที่นี้มีความหมายว่า
ใช่
อย่าคิดอย่าฝันไปเลย อย่าฝันที่จะคิดอย่า臭美เช่น เวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกหรือว่าสมมติว่าพี่เฉินนั่งทำงานอยู่วันๆพี่เฉินก็ส่องกระจก พี่เฉินส่องกระจกทั้งวันเลย
เออ ใช่ก่อนก่อนถ่ายเขาโอ้ยต้องทำอย่างนี้
เออ ต้องหล่อทุกครั้ง
ใช่
ทุกคนที่เดินผ่านโต๊ะทำงานพี่เฉินก็จะบอกว่าเอ๊ะ 小เฉินอ่ะ别臭美ละ
โอ้ เออใช่ว่ามาเดี๋ยว臭美ก็แปลว่า
อ่า ก็别臭美ละ
อย่าแต่งตัวหน่อยเวอร์ไปใช่ป่ะใช่
อืม อย่าเวอร์อย่าคิดว่าตัวเองดูดีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ว่าของมันเหม็นแล้วก็สวยด้วยใช่ป่ะอ่า
ใช่ไม่ใช่ความหมายนี้เลย แต่ว่ามีความหมายอื่นที่อย่างที่เรายกตัวอย่างให้ฟังไปเมื่อกี้นี้
อืม ใช่ยกตัวอย่างเลยใช่
ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมีคำศัพท์มาฝากคำนี้ ฝากเพื่อนๆที่มาไลฟ์แฟนเพจแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้ต่อไปฝากคนอื่นๆด้วย แล้วไม่แน่เนี่ยอาจจะได้เจอพี่เฉินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจได้เจออีกหลาย ๆ คนที่จะสาวสวยที่จะเข้ามาทำรายการกับเรา
ใช่มานี่ทำอะไรอ่ะมานี่
เออ มาโชว์แหม
臭美อืมใช่
别臭美ล่ะ
เอ้ย
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากกันกดไลค์แล้วก็แชร์แฟนเพจนี้ด้วยสำหรับวันนี้อุ้ยกับพี่เฉินไปกันก่อนแล้ว
ใช่กดไลค์
บ๊ายบาย